สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับพี่ช้างแมมมอธนะคะ พี่ช้างแมมมอธติดอยู่ข้างบนนะคะ ต้นไม้ดูสูงนะคะเนี่ย พี่ช้างแมมมอธนะคะ ขึ้นไปได้ยังไงคะพี่ช้าง พี่ช้างขึ้นไปได้ยังไงนี่ค่ะ สูงนะคะเนี่ย โอ้โห พี่ช้างขึ้นไปได้ยังไง นี่ค่ะ พี่ช้างแมมมอธนะคะ ขึ้นบนต้นไม้สูงนะคะ ไม่รู้ว่าไปติดอยู่บนต้นไม้นะคะ ได้ยังไงเนี่ย โอ้โห ขำไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้พี่ช้างลงมาเร็ว พี่ช้างเอ้ย ช้างช้างช้างลงมาเร็ว พี่ช้าง นี่เดี๋ยวมาดูพี่ช้างนะคะ จะลงจากต้นไม้ได้ยังไงนะคะเนี่ย โอ้พี่ช้างสนุกไหมอยู่ข้างบน โอ้โหหน้าตาโกรธแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าขึ้นขึ้นไปนะคะ แต่ลงไม่ได้นะคะเนี่ย พี่ช้างแมมมอธ พี่ช้าง ช้าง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 ไม่รู้ว่าพี่ช้างขึ้นไปได้ยังไงนะคะ โอ้ยตอนนี้แดดออกแล้วด้วยพี่ช้าง ร้อนไหมพี่ช้างนี่โอ้ พี่ช้าง พี่ช้างขึ้นต้นไม้ได้ยังไง มาเดี๋ยวเราเอาไงดีคะน้องๆ เราไปช่วยพี่ช้างแมมมอธกันไหม อะไรติดตัวพี่ช้างเนี่ย เดี๋ยวเราไปช่วยพี่ช้างนะคะ ลงจากต้นไม้แล้วไปเดินถนนกันดีกว่า พี่ช้าง พี่ช้าง โอ้โห โอ้พี่ช้างอ่านี่ พี่ช้างลงมาได้แล้วค่ะนี่ ลงมาเดินสนามแล้ว โอ้พี่ช้าง ขึ้นไปได้ยังไง นี่ ตอนขึ้นไม่คิดนะเนี่ย เราเนี่ย นี่ นี่ ไปพี่ช้าง อืม เดินบนถนนไหมพี่ช้าง นี่ โอ้อยู่บนต้นไม้นานละสิเนี่ย อยากจะขึ้นไปตรงไหนอีก ไปเล่นตรงนี้ไหม นี่ นี่ โอ้ พี่ช้าง โอ้ พี่ช้างคว่ำไปแล้ว พี่ช้างคว่ำไปแล้ว นี่ พี่ช้างแมมมอธเล่นสนุกสนานใหญ่เลย โอ้โห นี่ น้องๆว่าพี่ช้างแมมมอธของเราน่ารักไหมคะ โอ้โห พี่ช้างเล่นน่าสนุกมากเลยจริงๆเนี่ย นี่ นี่ค่ะ โอ้โห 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 น่ารักจังเลยพี่ช้างของเรา อ๋อ หากน้องๆชอบนะคะ ฝากนะคะน้องๆกดติดตามนะคะไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ช้างนะคะกับพี่นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ พี่ช้างว่าไง บ๊ายบายน้องๆยังแล้ว ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่